ครับ สวัสดีครับ สำหรับโจทย์ข้อนี้ โจทย์บอกว่าวัตถุเคลื่อนที่เป็นเส้นตรงด้วยความเร่งคงตัว 2.5 เมตรต่อวิ 2.5 เมตรต่อวินาทียกกำลังสอง มีทิศไปทางขวา ขณะที่วัตถุผ่านตำแหน่งเริ่มต้นก็คือ xi ตัวเนี้ย initial position xi ตัวเนี้ยเท่ากับ 6 เมตร วัตถุมีความเร็ว 8 เมตรต่อวินาทีไปทางซ้าย เมื่อวัตถุมีความเร็ว 4 เมตรต่อวินาทีไปทางขวา วัตถุอยู่ที่ตำแหน่งใด อันนี้ถ้าเราวิเคราะห์โจทย์ดีๆเนี่ย เราจะเห็นว่า ในตอนเริ่มต้นเนี่ย เดี๋ยวลอง ดูกรอบอ้างอิงนิดหนึ่ง นะ สมมติว่ามีกรอบอ้างอิง ก็คือแกน x เป็นกรอบอ้างอิง ตำแหน่งเริ่มต้น ก็คือตำแหน่ง xi ตรงเนี้ย xi เท่ากับ 6 เมตร วัตถุอยู่ตรงเนี้ย แล้วขณะนั้นเนี่ย วัตถุเคลื่อนที่ไปทางซ้าย สมมติว่าเอาเวกเตอร์สีแดงแล้วกัน แทนความเร็ว ของวัตถุ วัตถุเริ่มต้นก็ให้เป็นตัว u แล้วกัน ไปทางซ้าย แต่ว่าโจทย์บอกว่าความเร่งของวัตถุเนี่ยไปทางขวา ก็ ความเร่งไปทางขวา นั่นหมายความว่า วัตถุจะเคลื่อนที่ไปทางซ้ายเนี่ย ช้าลง นะครับ ช้าลงนะเวกเตอร์ก็สั้นลง สั้นลง ไปจนถึงจุดหนึ่งมันจะหยุด นะครับ ทีนี้ บอกว่า เมื่อวัตถุมีความเร็ว 4 เมตรต่อวินาทีไปทางขวา ตอนที่วัตถุหยุดเนี่ยหลังจากนั้นมันจะเกิดการถอยหลังกลับแล้วก็ความเร็วเนี่ย ก็จะมีทิศไปทางขวา ก็สังเกตอยู่อย่างหนึ่งว่าที่ตำแหน่งเดียวกันเนี่ย อัตราเร็วหรือขนาดของความเร็วเนี่ยมันจะต้องมีค่าเท่ากัน ถ้า u ตรงเนี้ย ตัว u มีขนาดของ ความเร็ว ตอนที่ผ่านจุดเริ่มต้นเนี่ยเท่ากับ 8 เมตรต่อวินาทีเนี่ย ขณะที่วัตถุเคลื่อนที่ผ่านตำแหน่งเดิมเนี่ยมันก็ต้องมี ความเร็ว 8 เมตรต่อวินาทีแต่มันจะมีทิศชี้ไปทางด้านขวามือ ก็พูดง่ายๆคือขนาดของความเร็วอะที่ตำแหน่งเดียวกันมันจะมีขนาดของความเร็วเท่ากัน ดังนั้นถ้าเรามาวิเคราะห์เนี่ย วัตถุมีความเร็ว 4 เมตรต่อวินาทีแล้วก็ไปทางขวาเนี่ย มันน่าจะอยู่แถวๆนี้ครับก็คือพูดง่ายๆว่า มันจะต้องอยู่ทางด้านซ้ายมือ ของ ตำแหน่งเริ่มต้น ถามว่าวัตถุอยู่ที่ตำแหน่งใดนี่คือคำถาม เราวิเคราะห์ตรงนี้เลยหรือว่า ตัวเลขเนี่ยต้องน้อยกว่าเลข6แน่นอน เป็นเท่าไหร่นั้นเราตอบไม่ได้ แต่ต้องน้อยกว่าเลข6แน่ๆครับเอาละโจทย์บอกเรามาเขียนโจทย์บอกอะไรเราบ้าง โจทย์บอกตัวแรกเลยครับความเร่ง นะความเร่งก็แทนด้วยตัว a เท่ากับ 2.5 เมตรต่อวินาทีกำลังสองไปทางขวาข้างหน้าเลข 2.5 ก็เป็นบวก ก็ ไม่เขียนนะครับ ขณะที่วัตถุผ่านตำแหน่ง xi บอกตำแหน่งเริ่มต้นไหม xi เท่ากับ 6 เมตร วัตถุมีความเร็ว ตอนเริ่มต้นเนี่ยความเร็วตอนเริ่มต้นเนี่ยเราอาจจะใช้ vi หรือว่าตัว u ก็ได้นะ vi หรือตัว u ก็แล้วแต่ เอาในที่นี้เราก็จะใช้ตัว u เท่ากับ 8 เมตรต่อวินาทีไปทางซ้าย นะทางซ้ายก็เป็นลบเพราะโจทย์เนี่ยกำหนดให้ทางขวาเป็นบวก เมื่อวัตถุมีความเร็ว 4 เมตรต่อวินาทีนั้นโจทย์บอกมาอีกตัวหนึ่งความเร็วตอนหลังเท่ากับ 4 เมตรต่อวินาที ไปทางขวาดังนั้นหน้าเลข 4 ก็จะเป็นเครื่องหมายบวก ถามว่า วัตถุ อยู่ที่ตำแหน่งใดขณะที่มีความเร็วเท่านี้ โจทย์ถาม ว่าตำแหน่งสุดท้ายอยู่ที่ไหน เอาล่ะ ซึ่งตรงเนี้ยถ้านักเรียนสังเกตมันจะมี2ตัวก็คือxi กับ xf นะตำแหน่งเริ่มต้นกับตำแหน่งสุดท้ายซึ่ง2ตัวเนี้ยมันจะต้องไปเกี่ยวข้องกับการกระจัด ดังนั้น สิ่งที่เกี่ยวข้องกับ โจทย์ข้อนี้ก็คือ1ละมีตัวการกระจัด 2มีตัว a ตัว u ตัว v เราจะเห็นว่าตัว t เนี่ยไม่เกี่ยวครับ ไม่เกี่ยวทั้งที่โจทย์บอกและโจทย์ถาม ดังนั้นเราก็ไปเลือกสมการที่ไม่มีตัว v เข้ามานะก็คือสมการตัวเนี้ย นะสมการ v กำลังสองเท่ากับ u กำลังสองบวก 2as เนี่ย เราก็จะหยิบสมการนี้มาใช้ เอาละ ขออภัยครับเอาละ เราก็จะได้ว่าจากสมการ v กำลังสองเท่ากับ u กำลังสองบวก 2as ซึ่งตรงเนี้ยถ้านักเรียน แทนด้วย xf ลบ xi ได้เลยนะ ก็ แต่ว่านักเรียนจะหาตัว s มาก่อนแล้วค่อยไปแทนในอีกสมการหนึ่งก็ได้นะก็ทำตรงนี้ให้ดูก่อน นะ เดี๋ยวตัวอย่างหลังเนี่ยเดี๋ยวจะทำให้ดูว่าถ้าเราเปลี่ยน s เป็น xf ลบ xi เลยเนี่ยจะทำยังไง เอาละ ตอนนี้เราต้องหาตัวการกระจัด s ออกมาก่อน งั้นก็ขอแก้สมการตรงนี้ให้อยู่ในรูปของ ตัวการกระจัดอยู่ทางด้านซ้ายมือ ก็เอา u กำลังสองไปลบนะครับ ก็จะทำให้ดูละเอียดนิดนึง v กำลังสอง v กำลังสอง ลบ u กำลังสองเท่ากับ 2as แล้วก็โยกตัว 2a เนี่ยไปหารก็จะได้เป็น s เท่ากับ v กำลังสองลบ u กำลังสองส่วนด้วย 2a คราวนี้เราก็มาแทนค่าหาตัว s ออกมาก่อน แทนค่า ก็จะได้ว่า s เท่ากับ u v ก็คือตัวเนี้ยนะ 4 เมตรต่อวินาทียกกำลังสอง ลบด้วย u ก็คือลบ8เมตร ต่อวินาทียกกำลังสอง หารด้วย 2a a ก็คือ 2.5 เมตรต่อวินาทีกำลังสอง ตรงนี้จะได้ 4 ยกกำลังสองได้ 16นะหน่วยก็เป็นเมตรกำลังสองต่อวินาทีกำลังสอง ลบ นะเอาใส่วงเล็บให้เห็นชัดๆ ตรงนี้ยกกำลังสองจะกลายเป็นบวกนะไอ้ลบตรงนี้ไม่เกี่ยวนะลบตรงนี้มันเกิดจากเครื่องหมายลบที่อยู่ระหว่าง v กำลังสองกับ u กำลังสอง ส่วนเครื่องหมายลบตรงนี้พอยกกำลังสองก็จะกลายเป็นลบ8คูณลบ8ก็ได้64หน่วยก็จะเป็นเมตรกำลังสองต่อวินาทีกำลังสอง แล้วก็หารด้วย 2a คูณกันก็ได้5หน่วยก็จะเป็นเมตรต่อวินาทีกำลังสอง เอา16ลบด้วย64 16ลบ64เนี่ยมันจะได้เท่ากับลบ48ลบ48หน่วยก็เป็นเมตรกำลังสองต่อวินาทีกำลังสองหน่วยก็ยังเหมือนเดิมอยู่นะ หน่วยเมตรกำลังสองต่อวินาทีกำลังสองลบกับ หน่วยเมตรกำลังสองต่อวินาทีกำลังสองหน่วยเหมือนกันจึงจะลบกันได้นะลบกันเสร็จแล้วก็หน่วยก็เหมือนเดิม ตรงนี้ก็ได้5หน่วยเมตรต่อวินาทีกำลังสองนักเรียนสังเกตว่าหน่วยเนี่ยมันจะไอหน่วยวินาทีกำลังสองเนี่ยจะหารกันไป นะแล้วเหลือ1ส่วนเมตรก็หารกันไปตัวหนึ่งตรงนี้ นะก็เหลือเมตรตัวเดียวซึ่งสอดคล้องกับหน่วยของการกระจัด นะครับก็ตรงนี้ ก็จะได้48หาร5เนี่ย มันก็ได้ 96 ส่วน 10 เนาะเอาได้ลบ 9.6 เมตร คราวนี้ ถึงตรงนี้เรายังตอบไม่ได้ครับ เพราะยังไม่ใช่เป็นสิ่งที่โจทย์ถาม นะซึ่งการกระจัด s ตัวเนี้ย มันจะเท่ากับ เดี๋ยวขอเขียนตรงนี้นิดนึง จาก การกระจัด s เนี่ยมันเท่ากับตำแหน่งสุดท้าย ลบด้วยตำแหน่งเริ่มต้น ดังนั้นอยากจะได้ตำแหน่งสุดท้ายเราก็ เอา ตำแหน่งเริ่มต้นเนี่ยลบทั้งซ้ายทั้งขวานะของสมการหรือว่าพูดภาษาชาวบ้านง่ายๆว่าเอายกไปบวกแล้วกัน ดังนั้น xf ก็เท่ากับ s บวกด้วย xi คราวนี้เราก็แทนค่าเข้าไป ก็ ตัว s นั้นเราคิดมาได้แล้วนะ เดี๋ยวขอเขียน ขึ้นเป็นคอลัมน์ใหม่แล้วกัน ก็ แทนค่าอีกครั้งหนึ่งแทนค่าเพื่อหาคำตอบตรงนี้ให้ได้ x f เท่ากับ s s ก็คือลบ 9.6 เมตรนะมาจากเลขตัวนี้นะ มาจากเลขตรงนี้ บวกด้วย xi คือสิ่งที่โจทย์ถามก็ได้ 6 เมตร คำตอบออกมา 9.6 นะตรงนี้เป็นลบตรงนี้เป็นบวกนะก็จะเหลือลบ 3.6 เมตร ซึ่ง ไม่มีอะไรผิดคาดนะเพราะเราคาดหวังไว้ว่า ตัวตำแหน่งสุดท้ายเนี่ยจะต้อง น้อยกว่าเลข 6 หรือพูดง่ายๆว่ามันต้องอยู่ทางด้านซ้ายมือของจุดเริ่มต้น นะที่เราพิจารณา ก็ทั้งหมดที่เราคาดไว้มันก็เป็นไปตามที่เราคาดนั่นแสดงว่าการทำโจทย์ของเราเนี่ย นะมีโอกาสที่จะถูกนะมีโอกาสที่จะถูก คือถ้ามันไม่ออกมาแบบที่เราคาดเนี่ย นะเพราะเราคาดคะเนด้วยเหตุด้วยผลนะ มันน่าจะผิดเราก็ลองไปไล่ดูว่าผิดตรงไหนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งหน่วยนะหน่วยต้องออกมานะหน่วยของตำแหน่งก็เป็นเมตรนะ โอเคสำหรับตัวอย่างนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ